เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุย Deep Talk กับผู้ชายที่ชื่อเป็นต่อ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวสวัสดีแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับเป็นต่อจีรภัทรครับผม
โอเค หลายๆคน รู้แล้วว่าเราสู่วงการจากการประกวด Last Icon
ครับ
วันนี้เราอยากให้รู้จักเป็นต่อมากขึ้น
อือหือ
ลองจำกัดความแบบ Deep Talk ของเรา
ถ้าคำว่า Deep Talk ของเป็นต่อเนี่ยคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการ เปิดใจคุยกันละกันไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามไม่ใช่จำกัดอยู่แค่เรื่องของความสัมพันธ์แหละมันน่าจะเป็น เรื่องของ เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันลึกมากไปกว่าการที่เราพูดขึ้นมาลอยๆคุยกันว่าสบายดีไหมสบายดีหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไปเจออะไรมาบ้างตอนนี้มีปัญหาอะไรอยู่ในชีวิตบ้างหรืออะไรที่มันลึกซึ้งมากกว่านั้นทำให้เรารู้จักตัวตนหรืออะไรต่างๆในตัวของคนที่ผู้ที่เรากำลังพูดด้วยคุยด้วย Deep Talk ด้วยอะไรเงี้ยฮะ
ตอนที่เราไปเรียนที่จีน
ครับ
เราเรียนคณะอะไร
ตอนที่ไปเรียนที่จีนใช่ไหมฮะถ้านับเทียบเป็นของไทยนะมันก็จะคล้ายๆศึกษาศาสตร์ เอกการสอนภาษาจีนเพื่อชาวต่างชาติ เพราะว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเรียกว่า teaching Chinese to speakers of other languages หรืออะไรสักอย่างประมาณนี้ใช่
อันนี้คือเราเลือกไปเรียนคณะนี้เลยใช่ไหมคะแบบยากไหม
จริงๆแล้วคือต่อได้ไปเรียนทุนครับก็คือได้ทุนของหงจือของสถาบันฮั่นปั้นไปเรียนที่จีนเลยซึ่งทุนเนี้ยจะเลือกคณะไม่ได้ใช่แต่ว่าความจริงแล้วก็คือชอบอยู่แล้วเป็นส่วนตัวเพราะว่า
อ่า
ตอนที่อยู่ม.6 อะครับก็ ฝันอยากเป็นครูอยากเป็นคุณครูใช่แล้วเราก็บวกกับเรียนภาษาจีนด้วยเราก็เลยเออเราก็อยากเป็นครูสอนภาษาจีนเหมือนกันนะ ซึ่งทุนเนี่ยมันตรงกับความต้องการของเราพอดีและซึ่งที่เราเลือกส่งไปที่อื่นที่หมายถึงว่าในมหาลัยที่ไทยเราก็ส่งพวกประมาณนี้ไปเหมือนกันครับแบบอักษรศาสตร์ศึกษาศาสตร์พวกนี้เหมือนกันใช่แต่ว่าได้ทุนพอดีพอเหมาะพอเจาะกับความต้องการของเราด้วยเราก็เลยอ่ะงั้นเราบินไปเรียนที่จีนเลยแล้วกันเพื่อจะได้ อ่ะไปรู้เลยว่าตกลงแล้ว ใช้ภาษาจีนเขาเป็นยังไงบ้างการ วัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนจีนจะได้เหมือนซึมซับแบบเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งมันก็มีความยากอยู่ในตัวของมันเพราะว่า ไม่ สำหรับตัวต่อเราคิดว่าแต่ละภาษามันมีความยากอยู่แล้วแหละ
อืม
ซึ่งภาษาจีนมันก็มีความยากในตัวมันมีการจำอักษรอะไรต่างๆมีที่มาของอักษรซึ่งพอเราเรียนในเรื่องของการสอนเนี่ยมันก็เลยลึกขึ้นไปอีกว่าแต่ละคำเนี่ยมันจะต้องมีการแบบแตกย่อยออกไปแบบยิบย่อยมากที่มาของคำอะไรอย่างเงี้ยต่างๆครับใช่ซึ่งมันก็โอเคแหละเรา ด้วยความชอบของเราด้วยมันก็เลยทำให้ผ่านไปได้โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วเลยใช่
กดดัน อ่ะแล้วพอไปเรียนจริงๆอะค่ะความคิดที่จะเป็นครูของเราเปลี่ยนไปไหม แบบมันยากเกินไปหรือว่ามันยังไงแบบเปลี่ยนไปไหมหรือว่า
อืม ตอนที่เรียนนะครับ
ก็ยังอยากเป็นครูเหมือนเดิม
ยังอยากเป็นครูอยู่ใช่คือมหาลัยที่ต่อไปอ่ะเขามีการสอบแยกห้องก่อน
อืม
ตอนเริ่มต้นจะสอบวัดว่าระดับพื้นฐานความรู้ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างซึ่ง ต่อได้ประมาณ90คะแนนแหละแล้วมันก็ไปอยู่ในห้องที่รวมรวมไอ้พวกหัวกะทิแล้วมันจะเป็นเขาเรียกมันว่าห้องผาดชั้นครับ
อ่า
ใช่ซึ่งเรา ถ้าสมมุติว่าสอบได้คะแนนตามเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้ในช่วงกลางภาคปลายภาคเราก็สามารถพาสขึ้นไปปี2ได้เลยหรืออะไรเงี้ยฮะแบบเรียนแค่เทอมเดียวแล้วก็พาสขึ้นไปเป็นปี2เทอม2ได้เลยก็เหมือนกับลดไปปีหนึ่งก็จะได้จบ3ปีแต่ว่าตอนไปเรียนนะครับรู้สึกว่าทุกอย่างมัน แปลกใหม่สำหรับเรามากแล้วก็ ยังคงชอบในภาษาจีนแล้วก็อยากรู้สึกว่าอยากเรียนไปเรื่อยๆอยากยังอยากแบบว่าเก็บเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นไปเรื่อยๆก็เลยไม่พาชั้นแล้วกันเพราะยังไงแบบสุดท้ายแล้วความตั้งใจอยากเป็นครูของเราอ่ะมันก็ยังอยู่ในตัวเราแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเรายิ่งเรียนเยอะอะมันก็จะยิ่งรู้เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าในหนึ่งปีที่เราจะพาสชั้นไปเราไม่ได้เรียนอะไรไปบ้างหรืออะไรเงี้ยฮะเราก็เลยโอเคถ้าถามว่าแบบเรียนไปแล้วยังอยากเป็นครูอยู่ไหมก็ยังตอบได้เลยว่ายังอยากเป็นครูอยู่ครับตอนนั้นอืม
อ่ะแล้วอย่างเพื่อนๆในชั้นเรียนเราอะเพราะว่าอะอย่างเราไปเรียนอะสมมติถ้าในไทยมันก็เรียกประมาณแบบห้อง
อือฮึ
gifted อะไรอย่างงี้ใช่ไหมห้องแบบเออห้องอ่ะห้อง
ใช่
king อะภาษาอย่างเงี้ยเออ
ครับใช่
มันเป็นยังไงแบบเพื่อนในชั้นนั้นแบบเขาให้ความช่วยเหลือกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม เพื่อนในชั้นนั้นเรียกว่าเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดตั้งแต่ตอนหมายถึงว่าในระยะเวลา4ปีที่อยู่ในจีนนะฮะเพราะว่า เขาซึ่งแต่ละคนอาจจะเก่งภาษาจีนมากๆคือเป็นคนที่ มีลูกครึ่งด้วยมีคนที่เรียนอยู่ที่จีนตั้งแต่อนุบาลแล้วหรืออะไรเงี้ยครับแบบใช้ชีวิตอยู่ที่จีนแล้วเขาก็แบบพูดแบบ native speaker ท่านหนึ่งเลยทั้งที่แบบว่าหน้าหรือว่าอะไรก็คือเป็นฝรั่งเป็นฝรั่งเลยก็มีอะไรเงี้ยฮะหน้าแบบคนอิตาลีแล้วก็อ่ะพูดภาษาจีนแบบโป๊ะปะโป๊ะปะมากใช่แต่ซึ่งแต่ละคนอ่ะเขาก็ ไม่รู้ว่าด้วยความสงสารหรือว่าอะไรหรือเปล่าใช่เราก็ดูแบบว่า ดูเป็นเด็กน้อยที่แบบเข้าไปแล้วก็ไม่รู้จับพลัดจับผลูมาอยู่ห้องนี้ได้ไงซึ่งทุกคนก็ช่วยเหลือกันมากเลยครับแบบ เขาพูดได้แล้วเขาก็มาสอนเราแล้วก็พยายามพูดกับเราเยอะๆเรารู้สึกว่า ตอนแรกที่ไปอ่ะไม่กล้าที่จะพูดภาษาจีนด้วยซ้ำแล้วก็ไม่รู้ว่าที่ตัวเองพูดไปมันจะถูกหรือมันจะผิดแต่ว่าก็มีเพื่อนกลุ่มนี้แหละที่คอยช่วยคอยพูดทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อแบบมันโอเคมากเลยที่มันจะพูดผิดหรือว่าอะไรเงี้ยฮะแล้วมันก็ทำให้เรา improve ภาษาจีนของเราได้เร็วมากๆอืม
อืมถ้าพูดถึงเป็นต่อทุกคนจะแบบ คิดแบบ จะมองเป็นต่อว่ายังไงเออ
ถ้าพูดถึงเป็นต่อทุกคนจะมอง
เออถ้าให้อธิบายตัวเอง
เป็นต่อยังไงคิดว่าทุกคนอ่ะน่าจะมองว่าเป็นต่อเป็นคนที่ สดใส ให้พลังบวก ซึ่งเราก็แสดงด้านนี้ออกมาให้ทุกคนเห็นแหละใช่เพราะว่าจริงๆเราก็เป็นคนอย่างนั้นนะเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรมากเป็นคน ข้อชิลๆง่ายๆ easy going มากๆครับแล้วก็เหมือนทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ยิ้มแล้วก็ยิ้มแล้วก็ทำให้มันผ่านไปหรืออะไรเงี้ยฮะแล้วก็ เราก็คิดว่าทุกคน น่าจะเห็นเราใน part นี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เวลาไปไหนทุกคนก็จะบอกว่าอุ้ยเป็นต่อสดใสจังเลยรอยยิ้มน่ารักจังเลยคิดว่าเราก็ดีใจนะที่ทุกคนชื่นชอบเราในมุมนี้ครับผมแต่ว่าถ้าถามลึกๆแล้วว่าเราเป็นคนยังไงเรามีด้านอื่นไหมมันก็มีเหมือนกันใช่เพราะว่ายังไงเราก็เป็นคนคนหนึ่งเรามีขาวมันก็ต้องมีดำจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ สว่างสดใสทำทุกอย่างตลอดเวลาครับผมเราก็
ตลอดเวลา
มีช่วงเวลาที่เราชอบอยู่คนเดียวด้วยจริงๆอะต่อเป็นคนที่ introvert ถ้าพอพูดคำนี้ออกมาทุกคนอาจจะชอบไม่เชื่อ
เออ
ว่าเป็นต่อเป็นคน introvert เพราะว่า
จากบุคลิกที่เราแสดงออก
ใช่ครับจากบุคลิกจากสภาพแวดล้อมจากเพื่อนๆเราด้วยเพราะว่าเรามาจากเพื่อนๆที่ คือโบกเวกโวยวายค่อนข้างตลกหรืออะไรเงี้ยฮะแล้วเราพอเราอยู่กับเพื่อนเราก็ต้องมี energy ไปสู้กับเพื่อนด้วยแบบว่าตอบรับเพื่อนไม่งั้นเราก็จะแบบเฉาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นแบบภาพจำที่ทุกคนมองเป็นต่อมันก็จะดูมีความแบบว่า เอ้ยเฮฮาดูร่าเริงดูสดใสตลอดเวลาใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ energy น้อย คือไม่ถึงน้อยขนาดนั้นแต่ว่าเราจะต้องเป็นคนที่จัดการ energy ตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพราะเรารู้ว่าการทำงานในตลอดหนึ่งวันอะตัวเรามันไม่ได้
อืม
เขาเรียกว่า active ที่มันดู alert ได้ตลอดเวลาขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบกลับมานั่งคิดกับตัวเองตลอดเวลาว่าอะเดี๋ยวเรามีงานในช่วง part เวลานี้เราก็ขุด energy boost energy ทั้งหมดของเราแหละออกมาเพื่อให้งานมันดีที่สุดทุกคนก็เลยเห็นภาพเราเป็นแบบนี้แต่ว่าในช่วงที่มันได้พักหรือมันได้หยุดอยู่กับตัวเองเราก็ชอบที่จะ ใส่หูฟังนั่งฟังเพลงอยู่คนเดียวดูซีรีส์ฟังพอดแคสต์ด้วยตัวเองหรืออะไรเงี้ยฮะมันก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่หลายๆคนอาจจะแบบแกเป็น introvert จริงปะหรืออะไรเงี้ยใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเรามีความสุขจากการที่ได้ up energy ของเราด้วยการอยู่คนเดียวด้วยใช่เราก็เลยจริงๆอ่ะคือเคยสงสัยตัวเองเหมือนกันครับเพราะว่าทุกคนอ่ะสงสัยในตัวเรา เราอ่ะเคยคิดว่าเราเป็น introvert แหละแต่ทุกคนอ่ะสงสัยว่าแก
จริงเหรออย่างนี้ใช่ไหม
จริงเหรอแกไม่ใช่หรอกอะไรเงี้ยจนก็ไปหาข้อมูลไปนู่นนี่นั่นอ่านนู่นอ่านนี่อ่านนั่นมาจน ก็ตอบตัวเองได้เรื่อยๆแหละฮะว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นแบบนี้จริงๆแค่หลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็นมัน
วันหนึ่งเราต้องถูกเปรียบเทียบกับคนอื่นเพราะอย่างเราเป็นโมมาก่อน
อืม ครับ
ทั้งเปรียบเทียบต่อหน้าแล้วก็แบบเป็นหรือเป็นข้อความที่เราเคยไปเจออะไรเงี้ยเราจัดการความรู้สึกตัวเอง
อือฮึ ถ้าถูกเปรียบเทียบเนี่ย อย่างแรกเลยคือปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีความรู้สึกแย่แหละฮะรู้สึก fail เนาะ เราก็คงจะต้องจัดการอีความรู้สึก fail ตรงนี้ก่อนเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันไม่ได้ส่งผลดีอะไรต่อการกระทำของเราในอนาคตแล้วก็อาจจะ วางมันไว้หาวิธีวางมันไว้เช่นไปหาอะไรทำที่เราชอบทำไปดูอะไรที่เราชอบดูเปิดเพลงที่เราชอบฟังหรืออะไรเงี้ยฮะให้ใจมันโล่งดูก่อนหลังจากนั้นค่อยคิดทบทวนกับตัวเองแหละว่าที่เขาพูดมาคือมันมีเหตุผลไหมเขาพูดติเปรียบเทียบเพื่อให้เราก่อไหมติเพื่อก่อไหมหรือว่า
เพื่อพัฒนาตัวเองหรือเปล่า
เราสามารถแบบเอาตรงนี้มาพัฒนาตัวเองได้ไหมแล้วถ้ามันทำได้โอเคงั้นเราก็เป็นคนที่ คือยอมรับฟังแหละครับใช่ไม่ได้รู้สึกว่า อีโก้มากขนาดนั้นใช่คือถ้ามันส่งผลดีกับเราอ่ะแล้วผ่านเวลาที่มันรู้สึก
อ่า
fail ที่มันอะไรแล้วเราก็มีเหตุผลที่โอเคถ้ามันทำได้โอเคงั้นเราทำใช่มันก็จะดีกับตัวเราแต่ว่าถ้าอันไหนที่มันรู้สึกว่า
อืม
มากเกินไปที่คำพูดหรือว่าอะไรถ้าที่มันไม่ได้ส่งผลดีกับเราที่เราดูแล้วไม่มีความจำเป็นที่จะเก็บมันมาใส่ใจเราก็จะปล่อยมันไปครับผม
ใส่ใจ มันมีเหตุการณ์หรือคำพูดอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบเราไปเจอมาแล้วฝังใจปะ ที่แบบไม่ชอบเลยโพสต์อะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยโดยที่คนคนนั้นไม่ได้รู้จักตัวตนของเราอะ
ฝังใจเหรอ อย่างที่บอกว่าเป็นคนที่ ชิลๆง่ายๆครับก็จะไม่ค่อยมีเรื่องที่อะไรที่มันฝังใจมากแต่ว่ามันก็มีบ้างแหละแต่ว่าอาจจะแบบว่าก็พยายามลืมๆมันไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะส่งผลกับ mental health ของเราแต่มันก็จะมีเรื่องแบบสมมุติว่าบางเรื่องที่ไปแข่งรายการ Last Icon มาใช่ไหมฮะ จำได้แม่นมากในตอนนี้ถ้าถามว่าเป็นเรื่องที่ฝังใจน่าจะเป็นเรื่องเดียวที่คิดออกตอนนี้ <laughs> ใช่แล้วมันก็ส่งผลกับเราในตอนนี้ด้วยที่ทำให้เรายังคงถีบตัวเองอยู่
อืม
ไม่ให้เราแบบหายไปเพราะว่ามันจะเป็นครั้งหนึ่งที่ เขาเรียกว่า หา center เพลงธีมรายการครับผมตอนนั้นแล้วก็ ทุกคนก็เต็มที่แหละทุกคนก็เต็มที่กับการที่ทำตามความฝันของตัวเองอยากเห็นตัวเองไปอยู่เป็น center ไปเป็น head ในด้านการร้องการเต้นหรือการแรปอะไรเงี้ยฮะตามสภาพของรายการตอนนั้นซึ่งเราก็ทำเต็มที่ของเราแหละ แต่ว่า พอผลมันออกมาคือเราได้เป็น center แต่ว่าตอนนั้นอะ มันมีบางคนที่ ปฏิบัติกับเราแบบจากหน้ามือเป็นหลังมืออะ เพราะว่าเขาบอกว่า เราไม่เหมาะ คือ
คือเขามาพูดกับเราตรงๆเลยเหรอหมายถึงว่าผู้ประกวดด้วยกันอย่างเงี้ยเหรอหรือ เออ <laughs> เอาที่พูดได้
พูดได้พูดได้แต่ว่าไม่พูดถึงใครละกัน
เออเออไม่พูดเอาไม่บอกว่าใคร
มันก็มีแล้วกันเพราะว่ามันก็เป็นการแข่งขันนะฮะใช่ในรายการคือมันก็ปฏิเสธไม่ได้ทุกคนอาจจะมองเห็นภาพที่รักกันมากใช่เรารักกันจริงๆแต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วกันเรียกว่าเป็นจุดจุดหนึ่งที่เขาอาจจะลืมกันไปแล้วด้วยซ้ำแต่ว่ามันยังคงอยู่ในใจเรามาตลอดว่า
อืม ฝังใจเรา
คือเรา คือตอนนั้นอะรู้สึกว่าแย่มากๆกับ คือเราก็รักเพื่อนทุกคนแหละในรายการแล้วก็รู้สึกว่า คือเราแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
การที่เราก็ทำของเราไปแต่เราเต็มที่ของเราแล้วพอเราได้มันมาแล้วทุกคนรู้สึกว่า มันไม่ได้รับการยอมรับอะครับ
อืม
แล้วในใจมันก็ยิ่งรู้สึกว่า หรือเราไม่เหมาะจริงๆเราเริ่มสงสัยตัวเองละ ซึ่ง แต่ว่ามันเป็นแค่ไม่กี่วันครับ2-3 วันก็หายไปแล้วหลังจากนั้นมันก็เป็นอีกหนึ่งภาวะเกิดขึ้นว่า เดี๋ยวจะทำให้ดู
เออ
เดี๋ยวจะทำให้ดูว่า ไม่เหมาะยังไง แล้วถ้ามันผลมันออกมาแล้วมาเปิดให้ดูสิว่าอันนี้เรียกว่าไม่เหมาะหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยฮะใช่มันก็ยังแบบ
อืม
เรียกว่ามันเป็นอีกหนึ่งแรงที่มันผลักดันเรามาตลอดเวลาแล้วก็จนถึงทุกวันนี้ด้วยพอเราออกมาเป็นวงปั๊บแล้วก็หมดสัญญาอะมาทำเพลงเดี่ยวเราก็ยังคงถีบตัวเองอยู่เพื่อให้รู้สึกว่าทุกคนยังเห็นถึงศักยภาพของเราทำให้ทุกคนยอมรับในความเป็นเราให้ได้เลยนะฮะใช่ก็เป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันที่ตอนนี้พอมองย้อนกลับไปมันก็ไม่ได้เศร้าขนาดนั้นแล้วเป็นเรื่องตลกๆครับ
เออ อ่ะแล้วตอนนี้มีเพลง Deep Talk ที่เพิ่งปล่อยออกมาอธิบายถึงเพลงนี้หน่อยค่ะ
ครับ เพลง Deep Talk เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเพลงที่เนื้อหาเล่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครับผมใช่ความสัมพันธ์ของคนสองคนนี่แหละที่ เขาจะเอายังไงกันแน่ กับความสัมพันธ์ของเราเนี่ยคือเขาดูคลุมเครือจังเลยดู ยังไง มองไม่ค่อยชัดเลยว่าสายตาที่เขาสื่อมาให้เราเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่ เราก็เลย อยากชวนเขามาพูดคุยกันแบบ คุยกันให้หมดเปลือกเลยว่าตกลงแล้วจะเอายังไงกันแน่ลองพูดมาตรงๆเลยลองตัดทุกอย่างที่อยู่รอบข้างรอบกายเราทิ้งแล้วก็ มาคุยกันให้ชัดเลยว่าความสัมพันธ์เราจะเป็นยังไงกันต่ออะไรประมาณนี้ฮะ
อ่ะแล้วเคยมีประสบการณ์ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนปะ
จริงๆก็มีนะครับใช่มันก็มีทั้งหลากหลายรูปแบบแล้วกันมีทั้งแบบเพื่อนด้วยว่า เพื่อนสนิทไหม
อืม
คือเพื่อนทำตัวเหมือนสนิทกับเราหรือบางครั้งเรารู้สึกว่าเราสนิทกับเขาแต่ทำไมเขาดูไม่สนิทกับเรา
แต่ อืม
หรือว่าอาจเมื่อก่อนก็จะมีความสัมพันธ์ ที่เป็นค่อนข้างลึกซึ้งมากกว่าเพื่อนด้วยเหมือนกันที่แบบว่าคลุมเครือคลุมเครือบอกไม่ถูกเป็นเรื่องราวในอดีตฮะตอนนี้โฟกัสเรื่องการทำงานอยู่
เราตอนนั้นเราจัดการยังไงกับความสัมพันธ์แบบนี้
<laughs> จริงๆอ่ะเป็นสำหรับตัวเป็นต่อเองเป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจนกับความสัมพันธ์นะครับไม่ชอบอะไรที่มัน คาราคาซังไม่ชอบอะไรที่มันคลุมเครือครับก็เลยถ้ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอ่ะก็จะเหมือนกับเพลงเลยใช่ที่ เราก็จะ คุยกันให้ชัดเลยว่าตกลงแล้วจะเป็นยังไงกันแน่เราจะเอายังไงกันต่อเราจะได้ใช้ชีวิตกันต่อเพราะเรารู้สึกว่าคือความสัมพันธ์มันไม่ควรจะมาเป็นเรื่องอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกแย่ในการใช้ชีวิตนะฮะ
อืม
แค่แบบว่าทำงานทำตามความฝันหาเงินมาใช้ชีวิตในแต่ละวันก็คือเหนื่อยพอแล้ว <laughs>
อ่าฮะแล้วเพลงนี้ก็คือเป็นต่อมีส่วนร่วม ในการแต่งหรืออะไร
จริงๆในการแต่งเป็นทางพี่โปรดิวเซอร์ครับพี่เบนซ์ใช่แต่ว่ามัน คือมันจะเป็นส่วนร่วมในแต่ละ part ละกันที่ย่อยๆโดยที่เรามีทีมเข้ามา support กันครับใช่เพราะว่าโปรเจกต์เนี่ยมันเกิดขึ้นมา กับเป็นต่อแล้วก็ทีมของ Insight ว่า มันถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ comeback หลังจากนั้นเราก็มานั่งคุยกันนั่งคิดกันก็ใส่ความเป็นตัวเองเข้ามาแหละฮะว่า ในโปรเจกต์ที่มันจะ comeback ในรอบปีเนี่ยเราควรที่จะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นไหนมี choice หลากหลายมากแล้วสุดท้ายเราก็เลยเลือกฟันความเป็นตัวเองในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งก็คือมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นจริงจังมากขึ้นเพิ่มความเซ็กซี่มากขึ้นนะฮะแล้วหลังจากนั้นถึงไปคุยกับทางพี่โปรดิวเซอร์แล้วก็ยังคงเสนอ ref เสนอไอเดียอะไรต่างๆแต่ว่าความเป็น Deep Talk เนี่ยมัน pop up มาจากพี่โปรดิวเซอร์ครับพี่เบนซ์ใช่แล้วถึงจะออกมาเป็นเพลงนี้ที่ ความเป็น Deep Talk เนี่ยมันเข้ากับคอนเซปต์ที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกความเซ็กซี่ความเป็นผู้ใหญ่ความจริงจังมากขึ้นครับผม รวมถึงถ้าก็ยังมีส่วนร่วมใน part ของ production ด้วยเพราะเราก็นั่งประชุมแล้วก็มีการทำ mood board เสนอด้วยว่าอยากได้แนวไหนยังไงได้คุยกับทางพี่ director ด้วยว่าอยากให้ mood and tone ภาพเป็นอย่างนี้หรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าโชคดีมากๆที่เรามีทีมที่ดีมากๆในทุกๆฝ่ายเลยตั้งแต่พี่โปรดิวเซอร์ทำเพลงทั้งทีม production ด้วยทีม Insight ที่คอยรับฟังความคิดเห็นของเราทำให้เพลงนี้ มันส่งความเป็นตัวตนของเราออกมาได้เต็มร้อยเลยครับ
ถ้าวันหนึ่งอะค่ะเราแบบเราทำงานเยอะอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกหมดไฟในการทำงานเรามีวิธีการแบบฮีลใจตัวเองแบบขึ้นมาได้ยังไง
อือหือ โหเป็นบ่อยมากครับ
ทำยังไงนะมีวิธียังไง
<laughs> ใช่ ก็คือ พอ อย่างที่บอกว่าไม่ใช่ก็คือในวงการนี้ใครใครก็รู้แหละว่า มันมีความไม่มั่นคงอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นแบบว่า มันเกิดขึ้น อย่างรวดเร็วมากในทุกๆสภาวะทั้งขึ้นทั้งลงอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น มันมีหลายครั้งมากที่เรารู้สึกเบิร์นเอาท์รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วตกลงแล้ว มันถูกใจ คนที่ฟังไหมผู้ชมผู้ฟังแฟนคลับของเราไหมแล้วเราจะไปยังไงต่อในเส้นทางนี้อะไรครับมันค่อนข้างเครียดมันอยู่เหมือนกันมีความกดดันค่อนข้างเยอะทำให้มันมีสภาวะที่เรียกว่าเบิร์นเอาท์นี่แหละแต่ว่า ทุกครั้งที่มันเกิดสภาวะนี้เกิดขึ้นเราก็ คุยกับตัวเองเยอะเหมือนกันว่าตกลงแล้ว เรายังคงอยากทำไหม
อืม
อย่างแรกเลยว่าเรายังอยากทำในสิ่งที่เราทำอยู่ไหมแล้วถ้าเรายังอยากทำอยู่ยังมีเส้นทางที่เราไปต่อได้อีกไหม โดยที่บางครั้งเราอาจจะไม่ได้ไปคนเดียวก็ได้เราก็ยัง มีทีมที่ยังคอยช่วยเหลือเราได้ไหมแล้วเราจะไปทางไหนได้บ้างเราทำอะไรเพื่องานนี้ต่อได้บ้างแล้วก็มานั่งคุยเคลียร์ point ในแต่ละประเด็นตรงนี้ก่อนครับถ้าสมมุติว่ามันไม่สามารถ คุยกับตัวเองแล้วมันยังไม่สามารถที่จะดึงตัวเองกลับมาได้ครับ ต่ออยากโชคดีมากๆที่มีคนรอบข้างที่ดีมากๆทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนทั้งพี่ทีมงานหลังบ้านทุกๆคนคือ ทุกคนอะ support แล้วก็สนับสนุนมาตลอดเลยทำให้ พอทุกครั้งที่คุยกับเขาอะมันไม่ได้รู้สึกว่าเราสู้อยู่คนเดียว เรา มันได้รับแรงอะไรไม่รู้ต่างๆจากคำพูดของทุกคนแล้วมันก็ทำให้เราแบบ สามารถลุกแล้วก็ไปต่อได้เรื่อยๆครับใช่ก็คือทุกครั้งมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้
อืม
ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรา
อ่ะแล้วหลังจากเนี้ยค่ะยังมีบทบาทไหนที่เราอยากทำอีกบ้างในวงการ
ในวงการบันเทิงใช่ไหมครับก็คือ
หรือเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆยังคงอยากทำเพลงอยู่เรื่อยๆครับใช่ยังคงรักในการร้องเพลงแล้วก็อยากเห็นทุกคนมีความสุขหลังจากที่ได้ฟังเพลงของเราอยู่เรื่อยๆถ้านอกจากผลงานเพลง ยังอยากทำผลงานด้านการแสดงด้วยครับเพราะว่าปีที่แล้วเพิ่งไปได้สัมผัสกับการแสดงมา2เรื่อง3เรื่องประมาณไปรับเชิญด้วยรวมที่รับเชิญด้วยประมาณ3เรื่องครับแล้วก็เหมือนกับว่าเราเห็นความสนุกของมันแหละว่าเอ้ยนี่นะเหรือการแสดงที่เราเพิ่งมาเคยมาสัมผัสครั้งแรกแล้วเรารู้สึกว่ายังมีอีกเยอะมากๆที่เรายังหามันไม่เจอแล้วเราสามารถค้นหามันได้จากการทำงานตรงนี้เพราะศาสตร์ด้านการแสดงมันก็มีอีกหลายอย่างเลยใช่ที่ทั้ง ตอนนี้เราเล่นซีรีส์ไปมันยังอาจจะมีหนังไหมภาพยนตร์ใหญ่ที่เป็นอีกหนึ่งช่องของมันที่แบบเฮ้ยเล่นเล่นยังไงที่มันจะดู เห็นแบบละเอียดมากขึ้นมีความ realistic มากขึ้นหรือว่าจะเป็นซิทคอมไหมหรืออะไรเงี้ยฮะเรารู้สึกว่าในศาสตร์ของการแสดงยังมีอีกหลายอย่างมากๆที่เราอยากลองไปสัมผัสดูครับ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลากหลายอย่างครับงาน MC ก็ยังอยากทำนะครับยังมีงานอาจจะเป็นดีเจ หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็รอดูแล้วแต่โอกาสครับผม
แล้วเป็นต่อมองตัวเองในอีก10 ปีข้างหน้าตอนนั้นตัวเองคิดว่าตัวเองกำลังจะทำอะไรอยู่ตอนนั้น
ในอีก10ปีข้างหน้าเหรอครับโอ้โห35แล้วเนาะ <laughs> จริง
ทำไม่ได้
<laughs> ใช่เพราะว่า จริงๆคือมองเห็นตัวเองในหลากหลาย plan มากๆเหมือนมองตัวเองเป็นโลกคู่ขนานนะฮะใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าวงการนี้มันมีความไม่แน่นอนอยู่ในตัวมันเราก็ทำเต็มที่แหละใน part ที่เราจะทำได้ตอนนี้เราก็พัฒนาตัวเองในด้านของผลงานเพลงผลงานการแสดงถ้า10ปีข้างหน้าที่เราวางไว้ถ้าเรายังอยู่ในวงการบันเทิงนะฮะเราก็คง อาจจะอยู่เบื้องหลังมากขึ้น แต่ว่าก็ยังอาจจะมีผลงานที่ออกมาให้ทุกคนได้เห็นบ้างซึ่งเราอาจจะเริ่มมีส่วนร่วมในการทำเพลงเองมากขึ้นหรือว่าทำให้คนอื่นมากขึ้นอาจจะมีผลงานการแสดง ในช่วงอายุวัยที่มันมากขึ้น หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าช่วงนี้เราก็รับบทที่เป็นนักเรียนค่อนข้างเยอะเหมือนกันใช่35เราอาจจะได้เป็นพี่ชายละ <laughs> ก็เป็นไปได้หรือว่า ก็ยังมีแพลน B แพลน C แพลน E ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่า เรา รู้สึกว่า จุดเด่นของเราที่ว่าเป็นข้อแข็งของเราน่าจะเป็นเรื่องภาษาครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็มีการฝึกฝนภาษาอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีนที่เราได้อยู่แล้วด้วยก็อาจจะเป็นพิธีกรไหม ถ้าอยู่ในวงการบันเทิงก็อยู่เป็นอีกหนึ่ง plan ครับผมใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่า คือเราก็ยัง คงต้องหาอะไรที่มันมั่นคงในชีวิตให้เราแหละฮะ จากการทำงานที่มันไม่มั่นคงสิ่งที่ยังมั่นคงมากที่สุดก็คือเรายังคงต้องกินข้าว <laughs> เพราะฉะนั้นมันก็คงอาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การศึกษาที่เราได้เรียนมาด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าเราอาจจะไปทำงานที่มันได้ใช้ภาษามากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็เป็นอีกเรียกว่ามองไว้ในหลายๆ plan แล้วกันเพื่อรองรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
โอเคสุดท้ายละเดี๋ยวให้ฝากผลงานเพลงต่าง
ครับผมก็ฝากผลงานเพลงใหม่ของเป็นต่อด้วยนะครับ ล่าสุดเลย Deep Talk ครับผมสามารถรับชม MV ได้แล้วผ่านทาง YouTube Insight Entertainment แล้วก็ฟังเพลงได้ในสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มแล้วนะครับ แล้วก็ยังมี Challenge ใน TikTok ด้วยนะฮะ ใครที่เต้น Challenge แล้วไม่ว่าจะร้องเล่นเต้น Lip Sync หรือใดๆก็ตามนะครับ ก็อย่าลืมใช้แผ่นเสียงแล้วก็ติด #DeepTalkChallenge ด้วยนะครับตอนนี้ส่วนมีผลงานการแสดงครับผมกับเรื่องเพราะเธอคือรักแรกครับผมแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีผลงานอื่นๆที่กำลังจะตามมาเร็วๆนี้นะครับผมจับตาดูให้ดีๆนะครับถ้าอยากรู้ว่าจะมาเมื่อไหร่อะไรยังไงทุกคนก็สามารถติดตามได้ผ่านทาง
ๆด้วย
Official นะครับ Inside Artist TH ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ